สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองสั่งอาหาร Delivery ผ่านแอป Shopee นะคะ กดเข้าแอปแล้วเลือกที่ ShopeeFood ค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วแอปจะค้นหาตำแหน่งที่เราอยู่นะคะ หน้าตาของอาตัว ShopeeFood จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีร้านอาหารดังๆหลายๆร้าน ตรงแบนเนอร์ด้านบนก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ มีส่วนลดต่างๆนะคะ อย่างตรงนี้มีส่งฟรีทุกเมนูค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดให้เรากดรับเก็บเอาไว้นะคะ ไว้ใช้ในการสั่งอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดลดเฉพาะของแต่ละร้านนะคะ ก็เลือกเก็บไว้ได้เลย มีส่งฟรี มีส่วนลดต่างๆ มีร้านอาหารดังๆเยอะเลยค่ะ ส่วนหน้านี้จะเป็นวิธีการใช้งานค่ะ วิธีการสั่งอาหาร วิธีการเลือกสถานที่ วิธีการชำระเงินนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถดูตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยจ้ะ เรามาลองสั่งอาหารกันดูนะคะ ดูว่ามีอะไรที่ลดแล้วก็น่าสนใจบ้าง นี่ในนี้ก็คือเลือกซับเวย์แล้วกัน เพราะว่าชอบทานเป็นพิเศษ เมื่อเราเลือกไส้ได้แล้วนะคะ เราก็มาเลือกขนาดไซส์ นี่ก็เลือกขนาดหกนิ้ว เลือกขนมปัง นี่แพ้ไม่แพ้ก็เลือกเอานะคะ ใส่ผัก เอาเกือบทุกอันแหละ มีพริก อะไรพวกนี้ที่ไม่ชอบทาน ซอสก็ที่ชอบจะเป็นตัวเชดดาร์ชีสค่ะ แล้วก็ Thousand Island ใส่บาร์บีคิวไปอีกนิดนึง แล้วก็จะมีท็อปปิ้งอื่นๆเพิ่มนะคะ ไม่ได้เลือก มีตัวคุกกี้ คุกกี้อร่อยนะคะ แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้สั่งนะ ะ ของใส่ในตะกร้าสินค้า เช็คดูว่าที่เราสั่งไปถูกต้องไหม กดเลือกโค้ดส่วนลดค่ะ ดูว่ามีโค้ดอะไรที่ใช้ได้บ้าง ก็กดโค้ดส่งฟรี กดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็กดที่เลือกวิธีชำระเงินค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเลือกเป็นตัวเก็บเงินปลายทางดู พอกดยืนยันแล้ว ตัวโค้ดจะหายไปนะคะ เพราะว่าเก็บเงินปลายทางจะไม่เข้าร่วมโค้ด พอเราลองกลับมาที่หน้าอีกทีนึง ระบบก็จะเริ่มรวนๆหน่อยนะคะ ซึ่งตอนนี้เหมือนเพิ่งทำระบบใหม่ก็เลยยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ให้เราย้อนกลับออกไปหน้าแรกเลยค่ะ แล้วก็ค่อยกดเข้ามาใหม่ ตัวออเดอร์ที่สั่งอ่ะจะยังอยู่ แล้วก็กดเลือกโค้ดส่วนลดเหมือนเดิม คราวนี้มาดูตรงเงื่อนไขค่ะ อย่างโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะมีบอกว่าให้ใช้กับ Shopee Pay ได้ ก็ใช้เลือกวิธีการชำระเงินแบบนั้นได้เลย แล้วเราก็จะเลือกในกลุ่ม Shopee Pay ที่ตัดกับบัญชีธนาคารนะคะ ที่ผูกเอาไว้ ตอนนี้ยอดก็จะเหลือ หกสิบเก้า บาท แล้วเราก็กดชำระได้เลยนะคะ จะมีเด้งขึ้นมาให้ใส่รหัสเหมือนตอนที่เราสั่งของในแอป Shopee อะค่ะ ใส่ผิดใส่ใหม่ทีนึงนะคะ ใส่ผิดเกิน สาม ครั้งน่าจะล็อกนะคะ ต้องระวังตรงนี้ด้วย เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ทางแอปก็จะทำการค้นหาคนขับนะคะ ได้คนขับแล้วค่ะ ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะ เราได้คนขับตอน สิบเอ็ดโมงห้าสิบสอง นาที เที่ยง สิบ นาที คนขับถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเจ้านะคะ ที่ลงมาเล่นตลาดของ Food Delivery นะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเติบโตไปในทิศทางไหน โปรโมชั่นจะดีไหม ส่วนวันนี้ต้องขอตัวไปทานก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ